ครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะตีให้แม่นลูกมากขึ้น โดยมีแบบฝึกหัด 4 แบบ
สี่แบบกันเลยทีเดียววันนี้
ที่ ใช่ครับ 4 แบบครับ ก็จะมีผม 2 แบบแล้วก็โปรนิก2แบบเนาะซึ่งแบบฝึกหัดวันนี้มันก็ช่วยทำให้ท่านนักกอล์ฟสามารถจะตีได้โดนกลางหน้าไม้มากขึ้น
แม่นยำขึ้นนะครับ
แม่นยำขึ้น ซึ่งหลักๆนะการตีแม่นยำอะโปรนิก
ครับ
มันต้องเริ่มจากอะไรก่อน
ต้องเริ่มจาก basic ที่ถูกต้องก่อนครับ
basic ที่ถูกต้องโปรนิกถ้าเกิดว่าถ้าผมแบบตีกอล์ฟมาพักแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดอยากจะตีให้แม่นเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
basic ที่โปรนิกพูดถึงเนี่ยคิดว่าจะต้องมีอะไรบ้าง
ก็จะต้องทั้งหมดเลย basic ทั้งหมดเลยการจับ grip
อาจจะ grip
การยืน alignment ต่างๆมีผลกับการตีเข้าลูกหมดเลย
ครับ ก็ basic ทั้งหมดที่โปรนิกบอกว่า grip posture อะไรแม่ position พวกนี้มีผลต่อการเข้าบอลได้หมดเลย
ใช่ครับ มีหมดเลยครับ
นะครับทีนี้แน่นอนว่าถ้าเกิด basic เราดี ก็มีโอกาสที่จะตีได้โดนกลางหน้าไม้มากขึ้นนะครับตีแม่นขึ้น
ใช่
ซึ่งในหัวข้อนี้คือทำยังไงให้ตีแม่นขึ้นโดย
ใช่
4 แบบฝึก ที่จริงแบบฝึกถ้าภาษาที่เป็น international หน่อย
เราก็เรียกว่า drill เป็น
drill
drill
drill ก็คือแบบฝึกเนาะ
practice drill นะครับ
practice drill ที่จริงเนี่ย ใน drill ที่เราจะให้วันนี้ มันก็จะมีทั้งง่ายและยากเนาะเอาจริง
ใช่เดี๋ยวเราไล่กันไปตั้งแต่
ง่ายง่ายก่อน
ง่ายง่ายก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวของพี่เนี่ยของพี่ก็จะเป็น ในลักษณะที่เป็น drill แบบง่ายๆนะครับทำให้ท่านนักกอล์ฟเข้าใจได้ง่ายๆนะครับตอนนี้ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟ ได้ชมไลฟ์สดตอนนี้ก็ฝากแชร์นะครับเพราะเป็นเทคนิคที่ดีมากเลย
ใช่เริ่มตั้งแต่ได้ตั้งแต่
นะครับ
beginner นะครับ
beginner
จนไปถึง advanced
beginner จนถึง advanced ก็คือตั้งแต่มือใหม่มือกลางมือดี มือดีดี <laughs> เนาะใช้ได้นะครับเอาละเดี๋ยวเราลองดูแต่เดี๋ยวพี่เริ่มก่อนแล้วกัน
สามารถเอาไปใช้ได้
drill แรกนะครับ
ได้ครับ
ท่านนักกอล์ฟต้องชมเลยคลิปนี้โอ้โหไลฟ์นี้เนี่ย มันมีผลมากเลยถ้าท่านนักกอล์ฟเป็นมือใหม่หรือมือกลางหรือมือดีเนี่ยท่านนักกอล์ฟก็จะสามารถจะทำความเข้าใจได้ว่าเวลาเรามีแบบฝึกหัดที่เป็นแบบฝึกหัดที่จะช่วยทำให้ตีได้แม่นลูกเนี่ยมีแบบฝึกหัดอะไรบ้าง
ใช่ครับ
ของพี่ก่อนของผมก่อน ของผมก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เริ่มจากพื้นฐานก่อนนะครับซึ่งค่อยไล่ไปซึ่งแบบฝึกหัดของผมเนี่ยถ้าเกิดคนที่ตีไม่แม่นลูกบางทีตีโดนคอไม้บ้างละ
ค่อยๆไล่ไป
ตีโดนปลายไม้บ้างละหลังลูก
ลงปลายบ้าง
top ลูก บางคนตี
มีหมดเลย
ไม่โดนกลางหน้าไม้ดังนั้นเราควรจะเริ่มจากพื้นฐานนะครับแบบฝึกหัดของผมที่จริงมือกลางมือกลางๆทีเราตีกอล์ฟไประดับหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วบางทีไม่ได้ซ้อมอ่ะโมนิก
มันเพี้ยนนะ
มันตีไม่โดนกลางมันรู้สึกตีไม่โดนกลางแล้วก็ตีอยู่นั่นแหละถาดหนึ่งสองถาดก็ยังไม่โดนกลางนาที ควรจะมาเริ่มก่อนเริ่มจากสั้นๆ drill ที่หนึ่งของโปรเจกต์
ดิวของโปรเจกต์
drill ที่หนึ่งของแจ็คก็คือขึ้นไม้สั้นๆ เราจะนับเป็นว่าเป็นนาฬิกาแล้วกันนะครับถ้าทางขวาเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตยืนข้างหน้าจะได้เห็นชัดนะโมนิกนะ
โอเค ตรงกลางเป็นเลข6นะ
ตรงกลางเป็นเลข 6 ข้างบนเลข
โอเคครับ เลข12
12ทางขวาเลข9ทางซ้ายเลข 3นะครับทีนี้เวลาเราขึ้นไม้นะโมนิก
ทางซ้ายเลข 3 ครับ
เราก็ขึ้นไม้ประมาณแค่ไม่เกิน8นาฬิกานะครับ
อ๋อ
จะขึ้น7ก็ได้ 6 7 8 นะครับ
8 ครับ
6 7 8 ตอนส่งไม้ก็ส่งให้ได้สัดส่วนใกล้เคียงกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาจบที่4
นะครับ 4 กับ 5 ถ้า7เป็น7ก็ส่งไป
โอเค 5
5 ถ้าขึ้น 8 ไป 4 นะก็เดี๋ยวลองแบบฝึกหัดแรกก่อนนะครับซึ่งแบบฝึกหัดแรกเนี่ยนอกจากที่เราจะต้องเขาเรียกว่าเคลื่อนไหวในลักษณะสั้นๆนี้แล้วเนี่ยเพื่อให้
ก็ไป 4 โอเค เป็นการ control ร่างกาย
ครับ
ครับ
เป็นการ control ร่างกายให้ลูกกอล์ฟโดนกลางหน้าไม้ทำความเข้าใจกับสมองร่างกายว่าเฮ้ยโดนกลางหน้าไม้เนี่ยจับจังหวะตรงเนี้ยเราโดนกลางได้ดีขนาดไหนบางคนเนี่ยโอ้โหโดนตีโดนกลางได้เชียเชียเชียเลยแต่พอตี full swing อาจจะยังไม่ค่อยดีก็ต้องซ้อมทำซ้ำทำซ้ำนะ
อ่า
ให้มันแบบรู้สึกว่าโดนกลางหน้าไม้ตรงเนี้ยมุมเข้าแบบนี้การเคลื่อนไหวร่างกายแบบนี้นะครับอ่ะเริ่ม 8-4 ก่อน
ครับเดี๋ยวเรามาลองดูครับ
เริ่ม 8-4 ก่อนทีนี้ ท่านนักกอล์ฟอย่าลืมนะฮะ ตั้งนะครับ basic ให้ดี grip posture แนวการเลง alignment ball position ให้ถูกนะครับขึ้นไม้แค่ประมาณ8นาฬิกา
ครับ
ส่งไม้4นาฬิกาหรือถ้าบางท่านจะเริ่มแบบง่ายๆก่อนเลยสั้นก่อนก็ได้
7เลยครับ7ไป 5นะครับ
7 5ที่จริงมันเป็นพื้นฐานของลูกชิปนะ
ใช่ครับ
ลูกสั้นก็ขึ้นประมาณนี้นะอ่ะลองดู 7 5 ก่อนแล้วกันนะครับ 7 5 ก่อนขึ้นประมาณนี้ 7 5 โดนกลาง
โดนกลาง
โดนกลางไปเลย
โดนกลางไหม
โดนกลางไปเลยคือบางทีเราไปตี full swing เนี่ยแล้วไม่โดนกลางไง
เราก็ไม่มั่นใจนะ
ใช่พอไม่มั่นใจปุ๊บเนี่ยมันนึกภาพไม่เจอว่า ไอ้ไม้เวลามันเดินทางมาสัมผัสที่ลูกกอล์ฟเนี่ย
แล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงนะ
ใช่แล้วมุมเข้าเป็นแบบไหนเห็นไม่เห็นภาพดีกว่าแต่พอเราขึ้นสั้นๆเนี่ยจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับอ่ะลองขึ้นสูงขึ้นหน่อย
เป็น8-4นะครับอันนี้โอเค
8-4ฮะ ขึ้นประมาณนี้นะ8นะครับจัดท่า grip posture alignment position ให้ดีไป8 4
กลางไหม
หลังลูกดิ
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ไม่พอขึ้นสูงขึ้นนี่
ขึ้นสูงขึ้นก็ยากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นยิ่งสูงขึ้นยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ลอง8-4อีกทีหนึ่ง
อ่ะเราจะสี่ทีหนึ่ง ที่จริงมันก็เหมือนกับการพัตนะโปนิกเนาะ
ใช่ครับมันเป็นการทำซ้ำๆเนาะอันนี้
ถ้าพัตเนี่ยระยะสัก6ฟุตเนี่ย5ฟุต4ฟุตใกล้ๆเนี่ยมันก็ขึ้นไม่ต้องสูง
ใช่
นะครับพอไกลขึ้นสัก10-20ฟุตเนี่ยจะให้ลงเนี่ย
มันก็ต้อง backswing ไกลขึ้น follow through ยาวขึ้น
ความแม่นก็หายไปนะครับ
มันก็น้อยลงใช่
โอ้โหแล้วเวลาเราตีเหล็กตีหัวไม้เงี้ยมัน ใหญ่มากนะ
full swing มันกว้างมากใช่
ใช่โอเค
ยิ่งไม้ยาวก็ยิ่งยากนะ
error เยอะขึ้นนะครับอ่ะ84มาอีกรอบนึง นะครับจัดท่าดีแล้วไป
อันนี้โดนกลางแล้วเสียงไพเราะ
ไพเราะแต่รู้สึกโดนล่างๆหน่อย
อ๋อยังบางไปนิดนึง
ยังวางเลยนิดนึง ทีนี้ท่านนักกอล์ฟก็ต้องฝึกอยู่บ่อยๆอันนี้แบบฝึกหัดแรกของเรานะครับเราจะเรียกว่า
ใช่
Drill mini swing
อ่า
Drill mini swing สำหรับแบบฝึกหัดที่จริงเหมาะกับท่านนักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟมือใหม่ มือกลางนะครับ มือดีที่จริงเนี่ยเขาเห็นภาพอยู่แล้วแหละว่าไม้มันเข้าไงแต่ว่ามือใหม่มือกลางเอาไปใช้ได้
ใช่ อันนำไปใช้กันได้
อันนี้แบบฝึกหัดของผมอันแรก
อันแรก
อ่ะของโปรนิกต่อ
ต่อไป ของผมจะ advance ให้โปรแจ็คต่อก่อนเลย
นะ โอเค
อ่า
ของพี่เนี่ยของผมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเมื่อกี้84ใช่ไหม
อ่าครับ
ทีนี้ต่อไปเนี่ยเป็นแบบฝึกหัดที่ช่วยให้นักกอล์ฟเข้าใจว่าบางทีเนี่ยเวลาเราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยนะครับมันต้องทำความเข้าใจการเคลื่อนที่ของ ร่างกายในเมื่อตอน downswing อ่ะแล้วสะโพกของเราเนี่ย
อ่า
ในการเคลื่อนที่เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่สะโพกที่เป็นลักษณะหมุนขึ้นหมุนลง แต่ไม่ใช่แบบขึ้นตรงๆนะ ถ้าเรานึกภาพว่าเอ้ยเวลาเรายืนปกติเนี่ยนะครับการทำงานของสะโพกเนี่ยนะครับมีลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่า rotation หรือการหมุน ถ้าเรายืนตรงๆอย่างเงี้ยถ้านักกอล์ฟนะมองจากด้านตรงๆนะเราก็จะหมุนสะโพกท่านี้ หมุนสะโพกหมุนกระดูกเชิงกรานของเรานะครับถ้าเกิดอยู่ด้านข้างก็หมุนท่านี้ นะแต่ทีนี้ เราจะตีกอล์ฟเนี่ยลูกมันอยู่ที่พื้น เราสามารถหมุนท่านี้ได้ไหมที่จริงการเคลื่อนไหวแบบนี้แบบเดียวกันเลยแต่พอมันมีการตีลูกจากพื้นปุ๊บเนี่ยตัวเราต้องพับลงใช่ไหม
ใช่มันตัวเราไม่ได้ยืนตรงเหมือนเดิมเรามีมุมพับขึ้นมา
เรามีมุมพับมี angle ดังนั้นถ้าเกิดผมหมุนในท่านี้เป็นไง มี
มันก็ไม่โดนลูกมันเหมือนเบสบอลเกินไปนะ
ใช่ใช่มันเหมือนกับจากเวลาลงมาปุ๊บมันจะหงายตัวด้วยซ้ำไอ้ตรงนี้เป็นพื้นฐานหลักเลยนะครับที่จริงเนี่ยความรู้สึกลักษณะแบบนี้มันจะช่วยทำให้เราทำความเข้าใจก่อนว่ามุมสะโพกมันมีผลต่อ
อ่าใช่ ใช่
มุมเข้าปะทะลูกกอล์ฟการที่ตีได้แม่นลูกเนี่ยเราต้องเข้าใจการเคลื่อนที่ของสะโพกด้วยนะครับเมื่อเราทำความเข้าใจของลำตัวและเมื่อกี้84เนี่ยตัวก็จะหมุนลักษณะหมุนขึ้นหมุนลงที่จริงก็ไม่ได้ขึ้นขนาดนี้นะ
นิดเดียวนะครับ
มันต้องเฉียงๆเนาะ
มันหมุนไปด้วยนะมันไม่ใช่เป็นการโยกเฉยๆ
เขาเรียกว่าทิ้วใช่ไหมฮะทิ้วซ้ายทิ้วขวาเงี้ยแต่นี่มันเป็นการหมุนตามไปด้วย
อ่าครับ ใช่ครับ ใช่เป็นการหมุนที่มีการทิ้วนะ
ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ย นักกอล์ฟบางท่านเนี่ยถ้า เดี๋ยวก่อนไปสะโพก <laughs> วนก่อนบางคนขึ้นไม้ท่านี้เลยนะ
ใช่เพราะว่ามันไม่แค่ขาดมุมทิ้วนะ
ขาดมุมทิ้วแล้วถ้าเกิดมันมีมุมทิ้วด้วยมีมุม
ใช่
rotation ด้วย
ใช่
เสริมเข้าไปนะครับมันก็ทำให้เราเคลื่อนที่ข้างบนข้างล่างดีขึ้น
ได้ดีขึ้นอยู่ในแกนมากขึ้น
แต่กีฬากอล์ฟเนี่ยมันเป็นกีฬาที่แบบ มันไม่ได้แบบเหมือนทั่วไปอ่ะการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปมันไม่ได้แบบมาหมุนขึ้นหมุนลง
เราไม่มีใครเดินแล้วก็หมุนไปเรื่อยนะแล้วเคลื่อนตรง
โอ้โหถ้ามี อ้าววันนี้ว่าไง ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนี้นะ
ๆซ้อมไหมครับทำทุกอย่างให้เหมือนเราจะไปแข่งจริงเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเดินวอล์กไปด้วยเอาไม่ใช่ครับไม่ใช่โอเค
นะ ไม่ใช่มาเดินเดินปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโอ้โหนี่ออกมาเลย ที่จริงการหมุนของร่างกาย
ไม่น่าพ้นหน้าปากซอย
โดนต่อยแล้วก่อน อ่ะทีนี้การหมุนของเรานะหมุนขึ้น หมุนลงเอานี้ยืนตรงๆก่อนอันนี้เขาเข้าใจง่าย
ใช่ยืนตรงๆนะ
หมุนท่านี้สะโพก ไหล่หมุนท่านี้
ใช่อ่ะเดี๋ยวโปรเจกต์หันหน้าเขากล้อง
อ่ะหันหน้าตรงนี้โอ้โหท่านี้ได้เลยนะหมุนท่านี้โอเคทีนี้ ยากนะบางคนเนี่ยทำท่านี้ไม่ได้นะข้างบนนี่ข้างล่างไปพิวิส
ใช่ยาก อย่าเข้าใจผิดนะครับอันนี้ไม่ใช่ฝึกเต้นแอโรบิก
หมุนข้างบนหมุนข้างล่างนะฮะทีนี้พอพับมาปุ๊บพับตัวมาอ่ะเดี๋ยวพับตัวจากด้านข้างดีกว่าจะได้เห็นชัด เมื่อกี้ยืนตรงพับตัวปุ๊บไอ้สะโพกมันก็ต้องหมุนในมุมที่ ขึ้น
มันก็จะมีองศามากขึ้น
ขึ้น ทีนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพขอ alignment stick ฮะ นี่โมนิก โอ้โหจะแล้ว กว่าจะถึงโมนิกนี่ผมกี่นาทีแล้วเนี่ย
หมดเวลาพอดี
อันนี้เลยแทงด้วยโพกเลย หัวเข็มขัดนะแล้วถ้าเกิดไม่มีเข็มขัดทำไงนะ
ไม่มีเข็มขัดถือเอาถือเอา
ถือเอาได้โอเค
ถือเอาถือเอาได้
อ่ะเอาออกมานิดหนึ่งฮะอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเอาไม้เก็บก่อน <laughs> เอามือก่อนวางไว้ใจง่ายเอามือก่อนอ่ะถ้าเกิดเราหมุนท่านี้เห็นมุมไหม
เอามือก่อน
อ่ะ
มันจะเป็นแนวระนาบเนาะอันนี้
ในระนาบ ถ้าภาษาอังกฤษก็ horizontal
อ่า อ่า
โอเคทีนี้พอพับตัวลงปุ๊บ หมุนท่านี้ได้ไหมครับไม่ได้ละเพราะเราจะตีลูกจากพื้นไง
ไม่ได้ละ ใช่
อ่ะก็ต้องหมุนท่าไหน
เราก็ต้องมีมุมที่มันเอียงลงมากขึ้น
เห็นไหม เห็นไหมเอียงใช่ไหม
มีองศาขึ้น
เห็นไหมมีเอียงขึ้นเอียงลงใช่ไหมครับตามมุมของสะโพกแต่ไม่ได้ขนาดแบบลงอย่างนี้นะ
เอียงลง นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวสังเกตดูนิดเดียวนั้นขึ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 ้น ไหล่ก็เหมือนกัน
ไหลก็ใช้ได้เหมือนกันใช่
เหมือนกันขึ้นขึ้นขึ้น
มันมักจะสัมพันธ์กันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เอาละทีนี้เดี๋ยว
ถึงดิวแล้ว
สะโพก เดี๋ยวแล้ว
เมื่อกี้เป็นการเกริ่นเฉยๆ
โอ้โหเกินนี้ก็5 นาที 10 เวลาแล้วโอเคทีนี้ดิวของเราเนี่ย
เกริ่นก็หมดเวลาแล้วพอดี
ในความเข้าใจของเราเนี่ยเราเข้าใจแล้วว่าสะโพกมันหมุนขึ้นหมุนลงใช่ไหมครับถ้าเกิดเริ่มจากมือก่อนยังไม่ต้องใช้ไม้เริ่มจากมือก่อนถ้านักกอล์ฟอ่ะวางมือลักษณะนี้นะครับเรา backswing ขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดเรา backswing ขึ้นไหล่ก็หมุนขึ้นใช่ไหมสะโพกหมุนตามไปนะครับทีนี้ขึ้นปุ๊บให้รู้สึกว่ามีการเคลื่อนที่ของไหล่เช่นกัน
ครับ
นะครับขึ้นไปทางขวา
ไหล่ขวาสูงขึ้นไหล่ซ้ายต่ำลง
น้ำหนักกดเท้าขวา
อ่าครับ
ตอนลงฮะ ซ้าย ขวา ซ้ายโอ้โหนี่เหมือนกับท่าทุกอย่างเนี่ย <laughs> เหมือนกับปั่นเลยแต่ท่านี้ถ้านักกอล์ฟไปฝึกนะผมว่าเข้าใจง่ายขึ้นนะ
ใช่จะทำให้เราเรียนรู้โดยที่ยังไม่มีไม้ก่อน
ใช่ ใช่ อ่ะถ้าเกิดไม่ประสานมือก็ได้คว่ำมือก็ได้ ได้เหมือนกัน
เพราะประสานมือเมื่อกี้ไม่เหมือนจะตีกอล์ฟนะเหมือนจะแทงปลาไหล
<laughs> นี่ฮะคว่ำขึ้นอึ๊บอึ๊บเห็นไหมได้นะท่านี้ก็ได้หนึ่งทำความเข้าใจ
ทางนี้ก็ได้เหมือนกันใช่
บางคนนักกอล์ฟที่แบบขึ้นมาโอ้โหแฟตมากเลยนะครับทีนี้เวลาตี
อ่ะ
คนนี้เวลาตี
ทีนี้เวลาตีสติ๊กออกก่อน
ทีนี้ อะไรเมนโอ้โหของเยอะแล้วกันทีนี้ เวลาตีท่านนักกอล์ฟก็แค่ให้รู้สึกว่ามันมีการเคลื่อนที่ในมุมขึ้นเช่นกัน แต่ทีเนี้ยบางคนถ้าทำเวอร์เกินไปวันนี้มันจะเป็นลักษณะนี้
มันจะเท่ากับว่ามันจะเป็นการโยกอย่างเดียว
ใช่
ขาดการ rotation
ถูกต้องนั้นท่านนักกอล์ฟก็ต้องมีการ rotation ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟถ่ายตัวเองแล้วมันอยู่ท่านี้เฮ้ยโปรแจ็คบอกว่าดิวนี้ไว้ดันขึ้นไว้แม่งขึ้นมาท่านี้เลย
โอ้โหนี่ก็โยกอย่างเดียวเลย
นี่ก็โยกหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ
ต้องผสมกันนะเป็นการ combine กัน
ใช่ดูผม ขึ้น ปั๊บเห็นไหม8ใช่ไหม8 ตรงนี้นะ
ครับ
ปั๊บ4โดนบนนี้กว่าให้ผมถอยหรือบนนี้ถอย
เอาเดี๋ยวผมขยับขึ้นหน้า
โอเคขึ้น เห็นไหมมุมขึ้น ขึ้น ลง ขึ้น ลงท่านนักกอล์ฟบางทีท่านนักกอล์ฟตีไม่โดนพื้นหมายถึงว่าตีแบบบางเกินดิวนี้ไปฝึกได้
ใช่
นะครับฉะนั้น ขออนุญาต alignment stick รอบหนึ่ง สองสี
สองสีบนกับล่างแล้วครับ
บนกับล่างบนกับล่าง
อันนี้ไม่ใช่หวยเนาะ
ไม่ใช่หวยไม่ใช่หวยโอ้โห
โอเค
นี่ใบหวยกันเลยทีเดียวอ่ะทีนี้เวลาเราเคลื่อนที่ขึ้นเราวาง alignment stick ประมาณสามเหลี่ยมตรงนี้ฮะ แคบๆหน่อย
แล้วลูกกอล์ฟออกมา
ตรงนี้เรายืน ประมาณตรงนี้นะ เหลี่ยมแคบหน่อยแล้วให้รู้สึกว่าเฮ้ย สะโพกมันเคลื่อนที่ขึ้นและเฉียงไป
เฉียงมานิดหนึ่งตาม alignment stick นะ
เฉียงมานิดนึง เฉียงมานิดนึงขึ้น ปึ๊บ นะครับน้ำหนักก็กดขวาแต่ไม่ได้แบบขนาดแบบไปน้ำหนักกดต้องให้รู้สึกน้ำหนักกดขวาด้วยนะ ขึ้น ปึ๊บลง
เราจะไม่ล้างอยู่ขาซ้ายเนาะตอน
ใช่ครับ
back swing
ตอนส่งเนี่ยก็ให้อยู่ขาซ้ายเต็มๆแต่ตอนขึ้นให้รู้สึกว่ากดทางเท้าขวานะครับขึ้นอึ๊บลง ทีนี้เมื่อกี้จาก8 4เอาดิวตรงนี้สามเหลี่ยมนี้มาวางไว้ให้เข้าใจว่ามันไม่ได้โยกอย่างนี้หรือหมุนในท่านี้ หมุนขึ้นเฉียงเฉียงเฉียงประมาณนี้พวกนี้ สองดิวนี้มาคอมไบกันได้รวมกันได้
เอามารวมกัน
ใช่ครับก็เหมาะสำหรับมือกลางมือใหม่เช่นกัน
มือใหม่มือกลางที่ยังไม่เรียนรู้การเคลื่อนไหวของร่างกาย
นั่นแหละก็ประมาณนี้อ่ะของวันนี้บ้าง
ต่อไปเป็นของผมร่างละ
ใช้อะไรบ้าง
ผมเดี๋ยวจะใช้ มันจะเริ่มเป็น drill ที่มีความ advance ขึ้นมานิดนึงสำหรับอาจจะเป็นมือที่เริ่มเรียนรู้มือดีหน่อย
ครับ ครับ
เรียนรู้การเคลื่อนไหวได้แล้ว เริ่มเข้าใจการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ดีขึ้น
ครับ
ก็จะมาเป็น drill นี้โอเคเดี๋ยว drill นี้เราจะใช้อุปกรณ์ได้ทั้งหมดแล้วแต่ท่านนักกอล์ฟมีอันไหนสะดวกอันไหนใช้ได้หมดเลยเราจะมี3อย่างเราจะมีผ้า
ผ้า
มี tee หรือจะเป็น
เท่า
alignment stick ก็ได้
ผ้านี่เท้าไหมเท้า
เท่า
โอเค
เราไปซ้อมได้สอนกอล์ฟ
สอนกอล์ฟนะ โอเค
ไม่ใช่เล่นตลกโอเค
นิดนึงนิดนึงครับอ่ะ
เราจะตั้งลูกกอล์ฟเราเหมือนเราจะตีไปจริงๆโดยแต่เราจะเอาผ้าเนี่ยวางไว้หลังลูกเนี่ยประมาณสัก1คืบ
ครับผม หนึ่งคืบ
ใช่1คืบผ้า tee หรือเป็น alignment stick ได้หมดเลย1คืบอันนี้ถ้าสมมติเป็น tee ก็ใช้ tee วางประมาณ1คืบ
ครับ
ถ้าเป็น alignment stick ก็1คืบ อาจจะอยู่ด้านในของเท้าขวาได้
คือ
แล้วแต่ว่าใครมีอุปกรณ์ชิ้นไหน
แนวขึ้นไม้
ไม่ใช่แนวขึ้นมานี่เป็นช่วยในเรื่องของการ release ไม้
ไม่ใช่หมายอยู่ฝั่งที่เราจะขึ้นไม้
ฝั่งที่เราจะขึ้นไม้ใช่
ถ้าคนถนัดซ้ายก็มาไว้ทางซ้าย
ใช่คนถนัดซ้ายคนถนัดซ้ายก็ไว้ฝั่งนี้ถ้า
อ๋อโอเค อ่า
ใช่หนึ่งคืบเหมือนกันฝั่งไหนก็หนึ่งคืบ
เพราะบางทีมีคนถนัดซ้ายฟังอยู่
โอเค
ตีซ้ายอันนี้ลองตีซ้ายดูได้ไหม
หนึ่งคืบ มันก็ได้นะแต่มันอาจจะโดนผ้านิดนึง
โอเคโอเค
โอเค
ครับ
เราก็ยืน address เหมือนปกติถ้าใครมีอันไหนแล้วแต่สะดวกใช้ได้เลย
ครับผม อืมอืมอืม
ยืน address เหมือนตีปกติ drill นี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการ release ไม้ให้เข้าใจมากขึ้นเพราะบางคนอาจจะ
อืม
release ด้วยการเหยียดแขนมันก็จะโดนทีข้างหลังก่อนบางคนปล่อยข้อมือก่อนมันก็จะโดนทีข้างหลังก่อน
เออ เออ เฮ้ยอันนี้ดีนะอันนี้ดี
จังหวะในการ release ไม้ที่ถูกต้องเพื่อช่วย
อันนี้ ดี
ในการให้ ball contact เราเนี่ยแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ใช่
ซึ่งบางทีเนี่ยนักกอล์ฟมือใหม่ๆเนี่ยหรือมือกลางๆเนี่ยบางทีตีกอล์ฟแล้วพอตอนลงไม้ไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับ early อ่ะ
ใช่เราไป
คือ
จังหวะมันไม่สัมพันธ์กันกับร่างกาย
ตีก่อนเอามือมาตีลูกกอล์ฟก่อน
ตีก่อน ใช่
อ่า
มันก็จะโดนทีข้างหลังมันก็จะอ๋อมันก็พอมีอันเนี้ยเราก็จะเริ่มเรียนร่างกายเรียนรู้ว่าถ้าเราปล่อยก่อนเนี่ยมันจะโดนทีข้างหลังบางทีเราอาจจะบาดเจ็บได้หรือไงได้เราก็เรียนรู้ที่จะ
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ทำให้มัน release ในจังหวะที่ถูกต้องเพื่อให้
อ่า
ball contact มันดียิ่งขึ้น
อ๋อโอเคโอเคก็คือลักษณะอย่างนี้
ใช่ ใช่ลักษณะ
วันนี้ตีให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
ลองตีให้ดู
เดี๋ยวเราใช้เป็นถ้าใช้เป็นผ้าเนี่ยก็จะปลอดภัยที่สุดเพราะว่าผ้ามันนิ่มนะ ถ้ามีผ้าก็ใช้ผ้า
อืม
มัน
ผ้าท่านกอล์ฟไม่ใช่ไปเอาผ้าเช็ดหน้ามานะไม่ได้นะ
ก็สะดวกอันเดียวไงใช้เสร็จเช็ดหน้าต่อได้อ๋อไม่ได้อ่ะ
โอ้โหตายเสียงฮอนเสียงฮอนโอเคครับอ่ะลองฮะ
อ๋อไม่ได้โอเค เอาวางไว้ประมาณหนึ่งคืบนะ
โอเคลุยฮะ
หนึ่งคืบ ยืนทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับ อืม
โอเค แล้วก็สวิงเหมือนปกติเลย
ครับ โห
อันนี้ drill advance ขึ้นมาเราจะใช้
นี่
full swing แล้วเราจะไม่ใช้ mini swing แล้ว
ถ้ามีสวิงได้ไหม
สำหรับคนที่ mini swing ก็ได้
อืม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 
mini swing เราก็จะเรียนรู้ที่จะ release แค่ตรงช่วงนี้เลย8 8 4
อ่าโอเคได้หมด
ใช่ mini swing ได้หมดเลยเหมือนกัน
เลย โอ้โหอันนี้ดีมากท่านนักกอล์ฟที่มีอาการตี
ใช่
casting มีอาการตีหลังลูกบ่อยๆตีแล้วเจ็บมือบางทีพวกคนที่ตีแล้วเจ็บมือเจ็บข้อศอกเนี่ย
ใช่ ใช่
มันเกิดจากอาการพวกนี้นะการ casting ลงมานะ
ใช่บางทีเราผิดจังหวะนะ
เออซึ่งกีฬากอล์ฟเรามือเราจับไม้อยู่แล้ว
ใช่
บางทีเราในความหมายของเราในจิตของเราคิดว่าเฮ้ย เอามือมาตีลูกกอล์ฟไง
ใช่แล้วร่างเวลาเราใช้ชีวิตส่วนใหญ่เราก็ใช้มือกับแขนเป็นหลักอยู่แล้ว เราก็เคยชินกับการใช้มือแขนเป็นหลัก
ครับ
เพราะฉะนั้นดีนี้ก็จะช่วยให้เรา release มันได้ในจังหวะที่ถูกต้อง
แต่พวกนี้ก็ใช้มือบ่อย
ใช้มือตีกอล์ฟเหรอครับอ๋อโอเค
ครับใช้มือตีกอล์ฟบ่อยเวลาเราตีเอาไปขยับเดียวต่อไปครับ
โอเคเอามาถึง drill สุดท้ายครับ drill สุดท้าย drill สุดท้ายเนี่ยสำหรับคนที่เริ่ม
ครับ
แก้คนที่ตีแล้วเนี่ยมีอาการหลังลูกบ่อยหลังลูกหรือว่าตีโดนหัวลูกเนี่ยบ่อยใช้ได้ทั้งสอง
อ่า ตรงนี้
drill เลยใช้ได้ drill เดียวเนี่ยใช้แก้ได้ทั้งสองอย่างเลย
นี่บางคนไม่เข้าใจหลังลูกคือตรงนี้นะครับ
ตีโดนพื้นก่อน
หัวลูกคือตรงนี้นะครับ
ใช่
ไม่ใช่ตีโดนหัวลูกตัวเอง <laughs> ตีหัวลูกนะ
ถ้าตีโดนหัวลูกตัวเองนั้นต้องพาไปโรงพยาบาล
ครับผม
โอเค
<laughs> โอ้โห เฮ้ยข้างหน้าไลฟ์ด้วยกันดีกว่า <laughs> ดูทรงแล้วเข้ากันดีมากเลยอ่ะฮะต่อฮะผม
โอเค drill ต่อไปจะเป็น drill ที่เรียนรู้การเคลื่อนไหวมากขึ้นเพราะบางคนเนี่ยที่ตีหลังลูกบ่อยๆเนี่ยเราจะค้นพบว่ามีอาการก็คือหนึ่งอาการหลักๆเลยก็คือ
ครับ อืม ครับ
hang back
อืม
หรือเวลาตีแล้วน้ำหนักเนี่ยไม่ไปทางเท้าซ้ายหรือเท้าหน้าอาจจะเป็นถ้าคนถนัดซ้ายเท้าหน้าก็จะเป็นเท้าขวา
อืม อืม
ถ้าคนถนัดขวาเท้าหน้าจะเป็นเท้าซ้ายเราใช้คำว่าเท้าหน้าแล้วกัน
อ่า เท้าหน้าเท้าหลัง
เท้าหน้าเท้าหลัง
โอเค
ก็คือเวลา downswing ลงมาแล้วเนี่ยน้ำหนักยังค้างอยู่ที่ขาเท้าหลัง
ครับ มันไม่ยากมัน
ไม่มีการถ่ายไปทางซ้ายมันเลยทำให้ตีแล้วโดนพื้นก่อน หรือมีอันนึงก็แก้ได้สำหรับบางคนที่พอขึ้น
อืม
backswing แล้วน้ำหนักยังค้างที่ขาซ้ายหรือที่เราเรียกว่า reverse K หรือว่าน้ำหนักมันยังค้างอยู่ที่ขาหน้า
อืมอืม โอ้นี่ปัญหาที่นักกอล์ฟหลายๆคนเป็นนะอืม
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราค้างที่ขาซ้ายเวลาลงมาเราก็ยังต้องกลับมาที่ขาหลังก่อนเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอาการหลังลูกง่าย
ครับ ครับ ครับ
หรือโดนบานได้บ่อย
อ่าโอเค
ใช่วิธี drill นี้ก็คือเราจะยืนตีเหมือนปกติ
ครับ
แต่ว่า set up เหมือนเราจะตีจริงๆแต่พอจังหวะเราจะเริ่มขึ้นเนี่ยเราจะเอาขาซ้ายเนี่ยขยับมาให้ชิดกับขาขวา
อืม อืม
แล้วค่อย backswing ขึ้น
อืม
พอจังหวะที่กำลังจะถึง top swing เราขยับขาซ้ายออกแล้วก็เริ่ม downswing
อ่า
เป็นการช่วยหนึ่งก็คือที่เราขยับมาก็คือพอถ้าเราขยับมาน้ำหนักเราจะมีอยู่ที่เท้าหลัง
ครับ
เราก็จะไม่มีปัญหาอาการน้ำหนักค้างอยู่ข้างซ้ายหรือ reverse มาทางนี้
อืมฮึ อืมฮึ
ส่วนอันที่สองพอเราเริ่ม downswing เราขยับเท้าซ้ายทางนี้ก่อน
อืม
น้ำหนักก็จะค้างอยู่ที่เท้าขวาน้อยลง
อืม
ใช่ช่วย
โอ้นี่มันเป็นเขาเรียกว่า drill ที่ทำให้ท่านนักกอล์ฟเข้าใจว่าเหมือนกับ step การเคลื่อนที่เหมือนเต้นรำอ่ะ
ใช่ การย้ายการเคลื่อนเป็นเราเรียกมันเป็นว่าเหมือนยันย้าย pressure ก็ได้หรือ dynamic ของการขึ้นในการสวิงกอล์ฟ
อ่า ครับ dynamic คือการเคลื่อนไหวนะฮะการเคลื่อนไหวเท้าให้มันเหมาะสมกับกีฬากอล์ฟ
ใช่ ใช่กอล์ฟอาจจะดูเหมือนการยืนตีเฉยๆแต่จริงๆเรามีการย้าย pressure การเคลื่อนไหวอยู่ในตลอดเวลา
โอ้ยนี่สำคัญมากเพราะบางทีเราเห็นในทีวีนะครับผมนิกนะแล้วก็บางทีเห็นที่เขาตีกันอ่ะ
ใช่ ใช่
เออเขาก็โอ้โหเหวี่ยงตีลูกนี่ว่ะอ้าวมันใช้เท้าตรงไหนวะ
แต่มันเป็นการเคลื่อนไหวของแรงมากกว่าถ้าเป็นในหลักวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวของแรงที่
อืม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  อืม
เรามองด้วยตาไม่เห็น
ครับ
เราไม่ได้ต้องย้าย mass หรือมวลของร่างกายเราไปแต่เรา
อืม
ย้าย pressure ไป
ครับโอเคอ่ะลองวันนี้ลองทำให้ดูนิดนึง
ใช่ โอเคลองครับ โอเคเรายืน set up เหมือนเราจะตีปกติ
ครับผม
ทำทุกอย่างปกติแต่ตอนจังหวะที่เราจะขึ้น
ครับ
backswing
ครับ
เราขยับเท้าซ้ายเข้ามาเท้าหน้ามาชิดเท้าหลัง
ครับ ครับ
แล้วเริ่ม backswing พอจังหวะขึ้นไปถึงสุดเนี่ยเราจะเริ่ม downswing ลงมา
อือฮึ
พอก่อนขยับเท้าซ้ายพร้อมกับ downswing ลงมาแล้วก็ตีลูกไปเลยโอเคแล้วเราทำเป็นจังหวะเดียว
อืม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  ครับผม
มันก็ช่วยให้เราเนี่ยแก้ปัญหาการ hang back เนี่ยน้อยลง
เมื่อกี้ที่ผมเห็นโบนิกทำนะฮะท่านนักกอล์ฟก็คือว่าพอเขาขยับมาทางขวาเนี่ยไอ้น้ำหนักของเขา pressure ในคือแรงกดอ่ะมันจะกดมาทางเท้าขวา
ใช่มันจะมาอยู่เท้าหลังทันที
แต่พอเริ่มขยับเท้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเท้าซ้ายแล้วมันจะดีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของ
ใช่
drill นี้เลยนะโอ้โห drill นี้ดีมาก เขาเรียกว่า sequence หรือการไล่ลำดับอ่ะเหมือนกับพอเราเริ่มขยับเท้าซ้ายปุ๊บร่างกายมันจะเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันต้องเริ่มจากล่าง
ใช่
เริ่มจากข้างล่างก่อนไม่ใช่มาจากข้างบนอย่างเดียวเพราะข้างบนอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยตีทั้ง
ใช่
top ลูกหลังลูกได้หมดเลย
ใช่
มันจะไล่ลำดับได้ดีมาก
แก้ปัญหาได้กันนะครับแก้ปัญหา over the top ช่วยได้ด้วย
over the top ครับ over the top ก็ตีขว้างมาจากข้างบน
ใช่ ตีขว้างมาจากข้างบนใช่ออกมาข้างนอก
โอ้โหนี่อันนี้ดิวนี้ดีมาก
ใช่แก้ปัญหาได้หลายอย่าง
มี ซึ่งที่จริงเนี่ยถ้าท่านนักกอล์ฟ มีปัญหาที่อย่างที่โปรนิกบอกนะฮะท่านกอล์ฟลองเอา drill นี้ไปฝึกนะครับพอไปฝึกปุ๊บทำซ้ำปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าใจร่างกายกับวงสวิงมากขึ้น
ใช่ครับ
เมื่อท่านกอล์ฟเข้าใจร่างกายเมื่อเข้าใจวงสวิงเนี่ยมันก็ทำให้นักกอล์ฟตีได้ดีขึ้น
ใช่
ball control ดีขึ้น
เราก็จะโดน ball contact ดีขึ้นเล่นกอล์ฟสนุกขึ้น
เล่นกอล์ฟสนุกขึ้นตีแล้วเบอร์ดี้
เบอร์ดี้พา
เบอร์ดี้พาเบอร์ดี้พา
แต่ไม่ดีทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเพื่อนไม่ค่อยเล่นด้วยนะ
จริงนะ <laughs> อันนี้สำคัญบางทีนะโอ้เนี่ย ผมเนี่ย มีนักเรียนผมคนหนึ่งนี่ขออนุญาตยก case study นะครับโอ้ผมเนี่ยตีไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยก๊วนผมเนี่ยโอ้โหตีกัน ที่จริงตีไม่ได้แบบ90กว่าแต่ผมเนี่ยเป็นร้อยเลย
อ่าครับ
นะครับผมอยากจะตีแบบให้มันดีเท่ากับเพื่อน แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนได้สนุก
จะได้สนุกจะได้สูสี
ใช่แต่ก็เรียนกับผมมานานนะเรียนกับผมมาปีกว่าๆกับ2 ปีนะ
ครับ
พอณปัจจุบันนี้ไม่มีคนเล่นด้วย
เพราะว่า
ตีดีเกิน
โอ้ถ้าตอบว่าขาเป๋นี่ฮาเลยนะ
<laughs> แหมชมกันดี คือบางทีอ่ะพอความตั้งใจของนักเรียนนะบางคนคนตั้งใจมากเลยนะตั้งใจอาจจะใช้คือต้องใช้เวลาในการฝึกคือไม่ใช่วันสองวันมันทำได้
อ่าครับ ใช่นะทุกอย่างต้องใช้เวลาฝึกฝนนะครับ
ใช่งั้นพอเราเล่นไปเรื่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆกอล์ฟมันไม่ใช่เรียนวันเดียวจบนะครับไม่ใช่เรียนแค่10 ชั่วโมงจะจบด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
นะครับมันต้องค่อยๆทำความเข้าใจทำความซึมซับไปนั้นถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟมีความเข้าใจตรงนี้เนี่ยท่านนักกอล์ฟก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็จะโอ้ไปยาวเลย
ใช่ เราก็จะเล่นกอล์ฟสนุกขึ้น
เล่นกอล์ฟสนุกขึ้น
แต่ผมมีวิธีแก้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าพอเล่นดีแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วย
ทำไงฮะนี่
ให้ไปพาเพื่อนมาเรียนด้วยครับแล้วมันจะสูสีขึ้น
<laughs> โอ้ดีมากอันนี้ทำอย่างที่ผมนิกบอกดีนะฮะผมคิดว่าเพื่อนก็จะตีดีด้วย
ใช่แล้วมันจะเส้นสนุกขึ้นสูสี
เรา ดีแล้วโปรโม
อย่ามาเรียนอย่าแอบมาเรียนคนเดียวให้พาเพื่อนมาด้วย
ใช่ ใช่แล้วโปรโมชั่นเดือนนี้ฮะโปรโมชั่นเดือนนี้ฮะเป็นไรฮะวันนี้
ถ้ามาเป็นคู่เราลดครับหรือมาสามคนเราลดเข้าไปอีก
เดี๋ยวช่วงก็ชอบช่วงโปรโมชั่นเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
นะอันนี้อุบไว้นิดนึงก่อนนะครับซึ่งที่จริงอ่ะเดี๋ยวเราสรุปกันนิดนึง ใน4แบบฝึกหัดนี้
ครับ
1เป็นของโปรแจ็ค2แบบฝึกหัด1ของโปรแจ็คนี่ก็คือว่าที่จริงถ้าท่านไม่ทันนะเดี๋ยวเราจะส่งลงใน YouTube ให้ไปเปิดดูใน
เรามี rerun อีกรอบหนึ่ง
ใช่เปิดดูใน YouTube ได้หรือที่จริงก็มี rerun ในเพจของโรงเรียนอยู่แล้ว
ใน Facebook โอเค
นะครับ drill แรกนะครับเป็น drill mini swing เพื่อทำความเข้าใจการ Impact ลูกกอล์ฟ นะครับ84 75 84 ได้ก่อนเลยนะครับ
84
drill ที่2ของโปรเจกต์ก็คือว่าทำความเข้าใจการเคลื่อนที่ของมุมสะโพก นะครับทำความเข้าใจการเคลื่อนไหวของ
ของร่างกาย
เท้าของร่างกายด้วยนะครับ
ครับ
ของโปรนิก drill แรก
จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ release
เรื่องของ release นะครับใช้อุปกรณ์เป็นผ้า
ใช่โดยใช้อุปกรณ์เป็นผ้าเป็น tee หรือ stick แล้วแต่มี
drill ที่2ฮะ
drill ที่2เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวเป็นเรื่องของ dynamic กับ pressure การเคลื่อนไหวของร่างกาย
ครับ
ใช่การไล่ sequence ใช่
ครับ อันนี้ก็คือ4แบบฝึกหัดที่ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือกลาง
มือใหม่ มือกลางหรือมือดีแล้วแต่ถ้ามือไม่ดีเป็นไงมือไม่ดี
มือดีแล้ว มือไม่ดีก็จะมือ
ง่อยอ๋อโอเค
โอ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่โอเค
แหมโอเคงั้นแน่นอนว่าเราก็เอาแบบฝึกหัดนี้ไปใช้ได้นะครับแล้วก็ท่านนักกอล์ฟลองไปฝึกดู
ครับ
แบบฝึกหัดเนี่ยจากประสบการณ์ของผมเองนะบางทีผมดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยแบบที่โปรสอนอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะผมนี่ได้ยังไม่ turn pro นะ
ครับ
ผมเนี่ย เฮ้ยโปรบอกงี้เว้ยดูใน YouTube บางทีดูในหนังสือกอล์ฟที่จริงเราก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรหรอกแต่เราไปดูเฮ้ยโปรคนนี้แม่งเก่งเว้ยเราไปดูปุ๊บเฮ้ยทำตามเขาซึ่งทุกอย่างมันดีอยู่แล้ว บางที เราไม่ได้ดูว่าเฮ้ยเรา
มันเข้ากับเราไหม
มันเข้ากับเราไหมกลายเป็นเราเพี้ยนวันนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยอ้าวแล้วดีลที่โปรบอกมันก็ถูกนี่หว่าแล้วทำไมเราทำแล้วมันรู้สึกเพี้ยน
ครับ
ซึ่งที่จริงมันอาจจะดีอยู่แล้ว
ครับ อ่า
ถ้าอย่างเงี้ยผมแนะนำให้มาหาหรือมาโรงเรียนครับ
มาเช็คนะเพื่อให้ได้ที่ถูกต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุด
มาเช็คก่อน ใช่ ถูกต้องนั่นก็คือสิ่งสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟไปดูแล้วเนี่ยบางทีมันแบบ
ครับ
เอ๊ะไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยมาสอบถามได้
ครับ
หรือทักมาใน inbox ก็ได้เดี๋ยวโปรตอบให้
อ่า ถ้างั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วขึ้นช่องทางการติดต่อเลยดีกว่า
นะครับ โอเคช่องทางการติดต่อนะครับของเรามีอะไรบ้าง
ครับ ก็มี เว็บไซต์ครับ
ข้างล่างนะฮะ
เว็บไซต์ golfspaceacademy.com
เว็บไซต์ golfspaceacademy.com
หรือจะติดตามทาง Facebook สถาบันสอน Golf Space Academy หรือผ่านทาง
ครับผม
IG ก็ได้ครับ IG golfspace_academy ใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นอัปโหลดคลิปนะพวกคลิปต่างๆคลิป
ใช่ใช่ใช่
การสอนแนะนำก็ทาง
ครับ
YouTube สถาบัน Golf Space Academy เหมือนกัน
โอเคก็เป็นช่องทางติดต่อนะ
ครับ
ทีนี้ก่อนที่จะไปขอบคุณสปอนเซอร์มันจะมีในส่วนของโปรโมชั่นเดือนนี้
ครับ
ของโรงเรียนเรานะครับมี2แบบ นะมี2แบบนะครับแบบแรกคือเป็นแบบเรียนกลุ่ม
เรียนเป็นกลุ่มมาด้วยกันแต่แยกเรียนเนาะ
ที่จริงอาจจะไม่ได้เรียนกลุ่มก็ได้หมายถึงมาด้วยกันแต่ว่าพาเพื่อนมาเรียน
แต่ ลงเรียนพร้อมกัน
โรงเรียนพร้อมกัน
ลงเรียนพร้อมกัน
ก็คือถ้ามาเรียนพร้อมกันนะครับมาสมมติว่าโปรนิกมาปุ๊บพาเพื่อนมาคนหนึ่ง
2คน
พาเป็น2คน
ลงพร้อมกัน2คน
ได้ลด
ลดคนละ500 บาทสำหรับคอร์ส 10ชั่วโมงนะครับ
คนละ 500 บาท ขอ10 ชั่วโมง
ถ้าเป็น 22ชั่วโมง
ถ้าเกิด
ท่านละ800บาท
ท่านละ800บาทถ้ามา3
มา
มา3 คน
มาสาม คอร์ส10 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
800ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลดท่านละ 800
800 นั่นนะก็เป็นโปรโมชั่นนี้ได้นะครับอย่างท่านนักกอล์ฟที่มีเพื่อนแล้วก็เพื่อน
ใช่
ตีสู้ไม่ได้ก็พามาเรียน
แต่ถ้ามาสามท่านเราลดเพิ่มอีกไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ามาสามท่านเราลดเป็นคอร์สสำหรับคอร์ส10 ชั่วโมงลดเป็นท่านละ
ที่จริงก็คือที่จริงแล้วท่าน800แหละนะครับท่าน800 เท่านั้นแหละทีนี้มันมีคอร์สที่เป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยนะสำหรับมือใหม่นะที่ทำมือใหม่นะ
อ๋อ สำหรับมือใหม่ใช่ไหม
มือใหม่หรือนักเรียนใหม่ของเราเนี่ยนะครับสำหรับมือใหม่หรือนักเรียนใหม่จริงมือกลางมือดีก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์ลดไปเลย
อ๋อ
1,000 1,000 บาท
โหลด1,000 บาทเลยเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น
1,000 บาทเดือนนี้เท่านั้นนะครับภายในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็จริงๆไม่ได้ภายในคือเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เรีย นได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์อาทิตย์ซึ่ง นี่ก็วันที่18ละ
ใช่ลดไม่ถึงสิ้นเดือน
ก็ ใช่แล้วถ้านักกอล์ฟอยากจะมีการเคลื่อนไหวดีขึ้นนะก็มาลงเรียนกับเราได้
ได้
นะครับก็
ลองติดต่อเข้ามา
ใช่ครับขอบคุณสปอนเซอร์นึงครับวันนี้
ครับผม
นะครับขอบคุณ เครื่องดื่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างนะครับที่สนับสนุนโรงเรียนนะครับขอขอบคุณ
ตาช้าง
TaylorMade นะครับ Golf Thailand นะครับที่สนับสนุนอุปกรณ์ให้เรานะครับขอขอบคุณ adidasgolf FC นะครับที่สนับสนุนเสื้อผ้าให้เรานะครับขอขอบพระคุณAbout Glass ที่ทำห้องสวยๆเนี่ยฮะวันนี้หญ้าเขียวๆเนี่ยติดต่อ
ครับ อืมน่าตีมากเลย
About Glass ใช่ครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรไปดูที่ About Glass ได้เลย
ได้เลย
นะครับขอบคุณในส่วนของ Garmin นะครับนาฬิกา Garmin Thailand นะครับที่ ส่งมอบอุปกรณ์ของ Garmin หลายๆอย่างนะครับเข้ามาให้ของเรารีวิวด้วยแล้วมาใช้ด้วยนะครับ
ครับ